ณ หมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งใกล้กรุงเยรูซาเล็ม มีลาน้อยตัวหนึ่งชื่อเอโน เอโนมีตัวเล็กสีเทาอ่อน ไม่ได้ดูพิเศษเหมือนลาตัวอื่นๆ เพื่อนๆ ต่างก็หัวเราะและล้อเลียนมันเสมอว่าเอโน เจ้าลาตัวจิ๋ว เจ้าจะทำอะไรได้ เอโนเสียใจ แต่ยังเชื่อมั่นในใจเสมอว่าถึงฉันจะเล็ก แต่พระเจ้าคงมีแผนการดีๆ ให้ฉันแน่อยู่มาวันหนึ่ง มีชายแปลกหน้าสองคนเข้ามาในหมู่บ้าน เขาตรงมาหาเจ้าของเอโนแล้วบอกว่าอาจารย์ของเราพระเยซูต้องการลาตัวนี้เพื่อขี่เข้าเยรูซาเล็มเอโนได้ยินก็แปลกใจ จริงเหรอ พระเยซูที่ใครๆพูดถึงจะเลือกข้าเหรอ แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความยินดีเมื่อเอโนถูกพาไปพบพระเยซู ทันทีที่พระองค์ทรงลูบหัวมันเบาๆ เอโนก็รู้สึกถึงความอบอุ่นในหัวใจ พระองค์ตรัสอย่างอ่อนโยน เจ้าคือลาที่เราจะใช้ เพราะเจ้ามีใจอ่อนน้อมและยินดีรับใช้ เอโนค่อยๆก้าวเดินเข้าสู่เยรูซาเล็มพร้อมพระเยซู ผู้คนมากมายโห่ร้องต้อนรับ วางใบปาล์มและเสื้อคลุมลงบนถนนตอนนั้นเอง เอโนได้เข้าใจว่าพระเจ้าไม่ได้เลือกเพราะมันแข็งแรง หรือดูดีแต่เลือกเพราะใจที่อ่อนน้อมและยอมเชื่อฟังจากนั้นมาเอโนไม่เคยสงสัยคุณค่าในตัวเองอีกเลย และเล่าเรื่องนี้ให้ลูกหลานฟังเสมอว่า พระเจ้าไม่ตัดสินเราจากรูปลักษณ์ภายนอก พระองค์มองดูที่หัวใจที่ยิ่งใหญ่ของเรา